ถามนิดนึงค่ะ ปีนี้ทำไมถึงเลือกเก็บที่เชียงรายคะ
เอ่อมันมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราทุกๆ ครั้งเราจะประกาศจังหวัดเจ้าภาพบนเวทีในปีก่อนหน้านี้
ค่ะ
แล้วเชียงรายเนี่ยเขาไม่มีการเก็บตัวกิจกรรมนางงามมานาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวัดที่พร้อมนะ เราพูดตั้งแต่ก่อนโควิดเลยว่าพร้อมมาก เพราะว่า border ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางลาวทางพม่า
ค่ะ
มันก็จะมีศูนย์อุตสาหกรรม ศูนย์พาณิชย์ใหญ่ ซึ่งแค่ข้ามฝั่งไปก็ถึงเผอิญว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้มันปิดหมดเลยเพราะว่ามันมีเมืองใหม่ที่คนจีนมาลงทุน
ค่ะ
มันจะเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ <coughs> โรงแรมก็พร้อมทุกอย่างพร้อมฮะ
ก็เหมือนกับโปรโมทจังหวัดเชียงราย
คือจริงๆแล้วทุกจังหวัดเนี่ยฮะมันมีจุดขายหมดแหละฮะขึ้นอยู่ว่าจังหวัดไหนเนี่ยจะมาขอเราก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำตามเงื่อนไขเราได้
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าก่อนโควิดมีคนรอต่อคิวแน่นมาก
อืม
แต่พอหลังโควิดปั๊บก็อาจจะมีหลายจังหวัดที่แสดงความไม่พร้อม แต่เชียงรายเนี่ยคือพร้อมมาก่อนอยู่แล้วครับ
อืม อืมค่ะเป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศการตัวของนางงามตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็ตอนนี้ก็วันนี้วันที่ สิบสอง แล้วนะสำหรับการอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
<coughs> ก็ถือว่าเป็น beauty camp ปกตินะฮะ คนหมู่มากอ่าเจ็ดสิบเจ็ด คน ทีมงานอีกประมาณที่อยู่ประจำเลยประมาณ ห้าสิบ คนไปไหนก็ไปกันทั้งแก๊งนะก็ประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยสามสิบ คน ก็อบอุ่นสนุก แต่ในขณะเดียวกันเราอยู่ด้วยกันนานขนาดนี้เพราะเราอยากรู้จักเขา
อืม
แล้วเราอยากแอบดูเขา
อ่า
อ่าสอดส่องพฤติกรรม
ค่ะ
<coughs> สอดส่อง character ที่แท้จริงของเขา
อืมเห็นว่ามีแบบว่าให้คะแนนรายวันทุกวันเป็นไงบ้างครับพี่ณวัฒน์มีใครโดดเด่นบ้างไหมคะ
ทุกวันทุกวันทุกวัน ก็ คืออาการประกวดนางงามของมิสแกรนด์เนี่ยมันจะมีความโดดเด่นของมันอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่สามารถบอกได้ไปในทางเดียวกันว่าอุ้ยมันจะสวยนะ คนแบบนี้ต้องสวย แล้วถ้าเกิดคนแบบนี้จะไม่สวย
อืม
อ่ะมันเห็นชัดเจนเหมือนเวทีอื่น หรือเหมือนการประกวดทั่วไปมันจะไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
เวทีมิสแกรนด์เนี่ยบางทีคนสวยก็กลับกลายเป็นคนไม่สวย
อืม
บางทีคนไม่สวยก็กลับมาเป็นคนสวย
อืม
แล้วก็บางทีคนที่สวยที่สุดบ่อยครั้งมากมักจะไม่ได้ตำแหน่งนะฮะเพราะว่ามิสแกรนด์เอาภาพรวม
อืม
เอาความเป็นตัวตนที่แท้จริงเอาคนที่กล้าพูดต่อสื่อมวลชน
อืม
เอาคนที่กล้าจะไปอยู่ในสังคมบันเทิง เอาคนที่สามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ตุ๊กตาจนเกินไปนัก เพราะว่าบางคนติดภาพการเป็นอ่า <coughs> การเป็นแบบอ่าทำอะไรก็ต้องมีคนช่วย
ค่ะ
อันนั้นก็อาจจะทำให้นางงามอ่าที่คิดแบบนั้นอะพลาดได้ง่าย ๆ เพราะฉะนั้นเราจะสอนให้เขาแต่งหน้าเองทำผมเอง เพราะเราอยากจะรู้สภาพภาวะแวดล้อมว่าความสามารถเขาพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม เมื่อเขาเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
เมื่อเขาไม่มีใครช่วยเหลือ เขาจะต้องแต่งหน้าเองทำผมเองไฟเองสู้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนางงามของมิสแกรนด์การที่เราจะเห็นตัวเต็งหรือไม่เต็งเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เห็นเป็นแนวระนาบเหมือนกับคนทั่วไป อย่างเช่นวันนี้เดี๋ยวจะมีชุดว่ายน้ำ
ค่ะ
ผมว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยทุกๆ ปีจะมีคนเกิดกระทันหัน
อืม
<coughs> เพราะว่าเสน่ห์ของมิสแกรนด์เนี่ยการเดิน กับหุ่น
อืม
ถือเป็นการฟันธงเข้ารอบ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คนเนี่ยผมมั่นใจว่า หุ่นกับการเดินเกินครึ่งที่จะต้องฟันธงแล้วเอาเขาออกไม่ได้ แต่ทีนี้จะทำยังไงให้มันลดลงเหลือ
อืม
ยี่สิบ ลดลงเหลือ สิบ และก็ ห้า อันนี้จะต้องเป็นจุดในการที่หาจุดบกพร่องให้เจอว่า อาจจะมีจุดบกพร่องอะไรได้อีกครับ
อืมอย่างเช่นอย่างน้องๆบางคนบอกว่าเหมือนแบบพี่ณวัฒน์ค่อนข้างที่จะฟิตเรื่องหุ่นมากเพราะว่าหน้าตาทุกคนคือสวยกันหมดแต่เรื่องหุ่นนี่แบบไม่ได้เลย
ครับ เออหุ่นเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับอ่าเราไม่พูดถึงความอ้วนหรือความผอมเพราะอ้วนผอมสามารถลดได้แต่หุ่นเนี่ยเป็นเรื่องของโครงสร้างกระดูก
ค่ะ อืม
คนเราเนี่ยเรียกว่ามีส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือมีบุญติดตัวมาก็คือเป็นพันธุกรรมถ้าใครมีโครงสร้างกระดูกที่งดงามอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่อ่าถือว่าเขามีโชค
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องให้เครดิตเรื่องของหุ่นเพราะมันปั้นยากมาก
อืม
คุณอาจจะเติมหน้าอกได้ <coughs> คุณอาจจะเติมสะโพกได้ <coughs> แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ขาสั้น ขาสั้นก็คือขาสั้นยังไงก็ไม่มีวันเข้ารอบอ่าหรือไม่ก็ขายาวเกินยังมีโอกาสเข้ารอบแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติมีคนรูปร่างสมส่วนแล้วมีคะแนนเท่ากันแต่ในขณะที่คุณขายาวคุณก็ต้องยอมแพ้
ค่ะ
แต่ขายาวดีกว่าขาสั้นนะฮะ <coughs> หรือ คนที่ กระดูกหลังโค้ง
ค่ะ
<coughs> นะครับหรือแผ่นไหล่โค้งซึ่งมันจะยากมากซึ่งคนเหล่านี้จะต้องไปรักษาทางหมอกระดูกมาเพื่อเปิดไหล่
อืม
นะครับเพราะนางงามยังไงก็แล้วแต่เดินแล้วต้องเปิดไหล่ไหล่ตรงเดินแล้วไหล่จะต้องถอยหลังได้
อืม
ไหล่อยู่ข้างหลังลำตัวอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าตราบใดที่เดินปั๊บลำตัวอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ไอ้ไหล่ไปข้างหน้าก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะคุ้มลงอันเนี้ยเป็นเรื่องของรูปร่าง
อืม
ซึ่งแก้ยากมาก <coughs> ต่อให้คุณได้ไปก็แก้ยากบางคนไหล่แคบ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่แบบเป็นคนมีเอว
ค่ะ
เป็นคนมีสะโพกแต่ไหล่แทบจะเล็กเท่าสะโพกหรือเล็กกว่าสะโพกอ่ะมันก็แปลก
อืม
ซึ่งกระดูกอันเนี้ยมันแคบมันได้แคบก็คือแคบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ่นเป็นสิ่งสำคัญหุ่นศัลยกรรมยากมากเติมได้นิดหน่อยแต่หน้าไม่ต้องห่วงครับ
อืม
เราสามารถ manage ได้เยอะครับ
ค่ะอ่ะขอถามถึงรอบวันจริงนิดนึงพี่ณวัฒน์ค่ะเป็นไงบ้างคะคนที่จะแบบ
ครับ
ติด top five หนึ่งในห้า
อืมผม
ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ผมว่านะครับ เดี๋ยววัน prelim วันที่สิบเจ็ดก็น่าจะรู้แล้วว่าใครน่าที่จะควรที่จะอยู่ อย่างแรกเลยครับ รูปร่างสมส่วน
ค่ะ
อย่างที่สอง สามารถ ทำ pose ตัวเองได้ดีทุก pose ไม่ว่าจะขณะเดิน
ค่ะ
จะขณะยืนจะขณะกลับหลัง จะขณะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ on stage อยู่ สามารถที่จะทำ pose ได้ดีและดูเป็นธรรมชาติดูแล้วเราไม่อยากละสายตา
อืม
เพราะว่ามันดูแล้วมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นการแสดงเหมือนเป็นศิลปะเหมือนเป็น entertainment อะ <coughs> คนแบบนี้ก็ มีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในห้าบวกกับ ความฉลาด ความฉลาดที่ต้อง มีคุณสมบัติประหลาดประหลาดติดตัว อันนี้คือหนึ่งจะต้องไม่ตกใจ จะต้องเลือกเก่ง จะต้องแบบพูดไป จะต้องเรียงลำดับในสมองทันปาก
อืม
บางคนสมองคิดแต่ปากไม่ไป บางคนปากไปลืมคิด
อืม
พูดแล้วลงไม่ได้
อืม
นะปัญหาของเด็กไทยก็คือ การตอบคำถามเนี่ยบางทีขึ้นแล้ววน
อืม
วนแล้วหาที่ลงไม่ได้
อืม
อ่าบางทีนั่นนะฮะก็คือปัญหาว่า คุณไม่คมพอ
อืม
สำหรับความคิดกับปากที่คุณจะต้องนำเสนอพร้อมกัน อันเนี้ยถ้าเกิดใครสามารถที่จะมีคุณสมบัติที่ดีแบบนี้ได้ผมว่ายังไงเขาก็อยู่ในทีม
เออ
แต่ว่าจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปอีกที
อ่าอยากให้พี่ณวัฒน์ฝากนิดนึงกับแฟนๆนางงาม
ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ติดตาม Miss Grand ฮะใกล้แล้วนะฮะ ก็ฝากวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นี้นะครับ เป็นรอบชุดประจำชาตินะครับแต่ละจังหวัดก็เตรียมกันมาเต็มที่วันที่ สิบหก วันที่ สิบเจ็ด เป็น preliminary เป็นชุดว่ายน้ำและชุดราตรีนะครับ ซึ่งถือเป็นวันชี้ชะตาของพวกเขา ปีนี้นะครับออยากให้ทุกท่านไปชมก็เลย คิดค่าบัตรแค่ร้อยเดียวนะครับในแต่ละรอบถูกมากส่วนรอบสุดท้ายวันที่ สิบเก้า ก็สามารถจองบัตรได้แล้วนะฮะตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่ตาม Facebook ตามอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งโชว์จะเริ่ม สามทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปในวันที่ สิบเก้า นี้ครับ